ชมเหรียญที่เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับ ผมไม่ต้องอธิบายว่าเหรียญของเกจิองค์ใดนะครับ แค่เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นเหรียญขององค์หลวงปู่สวงนะครับ ซึ่งคนละเหรียญนะครับกับที่ผมรีวิวไปเมื่อครั้งที่แล้วของเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าเป็น พิมพ์ทรงเป็นทรงเหรียญเสมาทรงเดียวกันเลยนะครับ บล็อกมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ แต่ออกคนละที่นะครับ อันนี้เหรียญรุ่นที่หนึ่งเหรียญนี้ครับจารึกข้อความหลวงปู่สวงนะครับ แต่ก็คือองค์หลวงปู่สวงนั่นแหละนะครับ ตรงกลางเหรียญประทับ รูปเหมือนองค์หลวงปู่สวงนะครับ ด้านบนจารึกข้อความรุ่นที่หนึ่งนะครับ ด้านล่างหลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่สวงก็คือองค์หลวงปู่สวงนะครับ ผมพลิกไปที่ด้านหลังนะครับด้านหลังมียันมีอักขระเลขยันนะครับ อยู่ตรงกลางเหรียญจารึกข้อความ ห้าร้อย พรรษาประจำวัดทั่วราชอาณาจักรนะครับ เหรียญนี้ออกวัดสนสัทธารามนะครับ หรือวัดบ้านสนอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์นะครับ เมื่อปี สามสิบห้า นะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังด้วยบารมีขององค์หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน หรือเทวดาเล่นดินนะครับ พระเกจิที่เป็นสุดยอดแห่งองค์ครูนะครับ ด้านความนิยมในเวลานี้นะครับ